สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้ครูจะพาพวกเราไปฝึกแต่งประโยค ใช้ศัพท์ในหมวดของตำแหน่ง และก็คำเชื่อมสั้นต่างๆ มาสร้างเป็นประโยคคือ มันควร it should ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งรูปปกติ บทนี้ตำแหน่งและก็คำเชื่อมสั้น เขาไม่ใช่กริยา ดังนั้นก็เลยต้องมี be มาวางไว้ด้านหน้านะครับ in on at for with of พวกนั้นไม่ใช่กริยา ต้องมี be มาวางไว้ด้านหน้า อย่าลืมนะครับ นำเอาศัพท์ที่เรารู้จักคุ้นเคย แล้วก็กล้าใช้เนี่ยมาเรียงกันจากหน้าไปหลัง สร้างเป็นคำพูดออกมา แล้วพูดสื่อสารไปอย่างมั่นใจ ยังไม่ต้องไปกลัวผิด ภาษามีไว้เพื่อสื่อสาร พอเราเก่ง พอเรากล้าใช้มากขึ้น เห็นโครงสร้างของเขามากขึ้น เราจะรู้จุดที่เราสามารถปรับให้สวยขึ้นแค่นั้นเอง ไม่มีถูกไม่มีผิด มีแต่ความสละสลวยและสวยงามเท่านั้น ภาษาอังกฤษนะครับ ใช้กริยา หากไม่ใช่กริยาต้องมี is am are was were ซึ่งก็คือ verb to be มาวางไว้ด้านหน้า นั่นคือเนื้อหาในบทนี้นั่นเองนะครับ เทคนิคในการสร้างประโยค เรียงคำจากหน้าไปหลังได้ทั้งหมดก่อน จุดที่เรียงสลับกัน มีเพียงแค่เรื่องของการขยายคำนาม และก็การฝึกวางคำถามไว้ที่ด้านหน้าคำพูด ในส่วนของการขยายกริยาหรือ adverb adverb นั้น ให้สังเกต จุดที่เราต้องการเน้น เน้นเวลาก็พูดเวลาลงไปก่อนด้านหน้าประโยค หรือท้ายประโยคก็ได้ เน้นท่าทางของเขาของกริยาเลยก็แอดลงไป เพิ่มลงไปที่หน้ากริยาเป็นจุดที่ถูกที่สุดในการทำข้อสอบแค่นั้นเอง ไปฝึกพร้อมกันกับครู อี พี นี้ครูจะไม่มีสรุปท้ายบท เพราะว่าอยากให้พวกเราเห็นคำศัพท์แล้วก็จำคำศัพท์ง่ายๆพวกนี้ได้นะครับ มันควรขัดกับความคิดของคุณ It should be against your opinion. มันควรอยู่กับสาเหตุและผลลัพธ์ It should be with cause and result. มันควรปราศจากเหตุผลนะ It should be without a reason. มันควรเป็นประมาณนั้น It should be about that. มันควรเกี่ยวกับความรักที่แท้จริง It should be about a true love.
มันควรเป็นเรื่องระหว่างเรา It should be between us. มันควรเป็นสิ่งสำหรับคุณนะ It should be for you. มันควรอยู่ก่อนวันเกิดนะ It should be before the birthday. มันควรอยู่หลังงานแต่งงาน It should be after the wedding. มันควรอยู่ใกล้ It should be near. มันควรอยู่ไกล It should be far. มันควรอยู่ทางขวา It should be on the right. มันควรอยู่ทางซ้าย It should be on the left. มันควรอยู่ด้านข้างอาคาร It should be beside the building. มันควรอยู่ด้านใน It should be inside. มันควรอยู่ด้านนอกนะ It should be outside. มันควรอยู่ด้านบน It should be on top. มันควรอยู่ด้านล่าง It should be at the bottom.
มันควรอยู่ด้านหน้า It should be in the front. มันควรอยู่ด้านหลังนะ It should be in the back. มันควรอยู่ตรงกันข้าม It should be opposite. มันควรอยู่ใต้ชั้นวาง It should be below the shelf. มันควรอยู่เหนือมาตรฐาน It should be above the standard. มันควรเกินความคาดหวัง It should be above the expectation. มันควรอยู่แถวๆนี้ It should be around here. มันควรอยู่แถวๆนั้นแหละ It should be around there.
The weasel, the monkey thought 'twas all in good fun.
มันควรอยู่ที่นี่นะ It should be here.
That's the way the money
มันควรอยู่ที่นั่น It should be there. มันควรอยู่ในกรุงเทพ It should be in Bangkok.
All around the mulberry
มันควรอยู่บนถนนสุขุมวิท
The monkey thought 'twas all in
It should be on Sukhumvit Road.
A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way.
มันควรอยู่ที่หัวมุม It should be at the corner. มันควรอยู่ต้นเดือน It should be at the beginning of the month. มันควรอยู่กลางเดือน It should be in the middle of the month.
มันควรอยู่ปลายเดือน It should be at the end of the month. จบแล้วครับ เจอกันใน อี พี หน้า ฝึกพูดบ่อยๆ in on at with to of for preposition ตามด้วยคำนามสั้นๆ หากเป็นกริยา เราก็แปลงกริยาให้เป็นคำนาม ก็คือรูปของ gerund คือการเติม ing ลงไปนั่นเอง เรื่องพวกนี้ครูจะมีพานักเรียนทำความเข้าใจในเรื่องของการสอนอยู่นะครับ ไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบายครับ